สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำ สูตรนี้ครับ4ชนเด่น เพราะว่าเลขชนเด่น4สูตรนี้ มีคนขอมาครับ ก็ถ้าขอมาสูตรไหนผมก็จะลงให้ครับ ถ้าไม่ขอมาผมก็จะไม่ลงให้เพราะว่าบางครั้งเลขมันมีเข้ามีหลุด ส่วน4ชนเด่น งวดนี้ งวดวันที่16ที่ออก779ตรงนี้ ก็ เด่น6กับ0ไม่มาครับก็มาแค่เลขรองคือ2กับ3ออก2 3ส่วนงวดที่ผ่านมาที่ออกอะไรครับ70051ก็4ตัวเดียวไม่มาครับ ก็เข้าไปที่เลขรองคือเลข0 0ก็ไปออกข้างบนออก00งวดนี้คืองวดใหม่ครับงวดประจำวันที่16ก็ เด่น4มากที่สุดครับ ทุกสูตรก็จะ บวกกันแล้วก็จะได้เลข4เลข4อีกงวดหนึ่งครับ สำหรับ4ชนเด่น ก็เลขมันมีหลุดไป2งวดครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่16เพราะงวดที่14 15นี่เขาหลุดครับเนี่ยครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่16ก็ลองเอาไปพิจารณาครับใครขอมาผมก็ คำนวณให้เรียบร้อยครับ ก็เด่นตัวเลข4ตัวเดียวนะครับ งวดที่แล้วก็เลข4ก็ไม่มา4ไม่มา5ก็ มาข้างล่างข้างบนออก700สูตรนี้ผมจะให้เลขที่ผมคำนวณเป็นร้อยมาลัยก่อนครับและผมจะให้ท่านดู หลังจากเราร้อยมาลัยเสร็จเราก็จะได้เอามาคำนวณเป็นสูตรนี้ ผมจะให้ท่านดูเลขร้อยมาลัยก่อน นี่ครับ ผมจะให้ท่านดูเริ่มจาก4ตัวที่เราคำนวณออกมา เลข4ตัวเนี่ยครับ จะมาข้างบนครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มา4ออก4 3ตรงนี้ออกอะไรครับ3ออก6 3งวดนี้เนี่ยครับตรงนี้ก็มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย มี6299เลขออก209ผมจะให้ท่านดูเลขตรงนี้มากกว่าครับ เพราะเลขตัวนี้หลังๆมานี่ มาตลอดครับยังงวดที่ออก779ตรงนี้เนี่ยครับเข้า3ตัวเลยครับ779มีเลข4ตัว อย่างงวดที่ออก70051เนี่ยครับข้างล่างก็ออก51ข้างบนก็มา700นะครับมีเลขอยู่4ตัว เท่ากับว่ามีเลขซ้ำ2ตัว5ก็ออก51ข้างล่าง7ก็ได้หลักร้อยแล้วก็อันนี้มาทั้งหลัก10หลักหน่วยได้ครับ700เพราะเลขมันออก700งวดนี้นี่3ตัวตัวเลยครับเนี่ย3ตัวตรงๆเลย779เลยครับ หลังๆมาเลขตรงนี้ออกครับ นี่ครับ หลายงวดติดแล้วครับ เลข4ตัวตรงนี้ และอันนี้ก็คือ งวดใหม่ครับ นี่ครับ มี1มี9มี1มี8ถ้ามี1ชนกันอย่างนี้เหมือนกับสูตร นี้ เพราะว่าชน5มี2ตัวออกไปที่51งวดนี้ ตรงนี้ มี1มี9มี1มี8ข้างบนต้องมาครับผมว่า ต้องมี9มี1มี8ข้างบนข้างล่างก็ต้องมาตัวหนึ่งข้างล่างน่าจะเป็น1เพราะงวดนี้1มาข้างล่างกับ9 9กับ1แล้วก็หลักหน่วยล่างจะมี1กับ5นี่ครับตรงนี้มีเลข1แต่หลายสำนักเขาให้เลข9เด่นตรงที่เลข9 2ตัวล่าง แต่ข้างบนเนี่ยมาอยู่แล้วครับเลข4ตัวตรงนี้ ไม่มา2ตัวก็มาตัวหนึ่ง งวดนี้เข้า3ตัวด้วย779งวดนี้มาทั้ง7ทั้ง0แล้วก็5ก็มาข้างล่างด้วยเป็นเลขเด่นเลขวิ่งได้เลยครับ นะครับเลข4ตัวตรงนี้ อย่างเลขตัวเดียวข้างล่างนี่ออก นี่ครับ2 3อันนี้ก็1ก็เข้าไปที่5 1งวดนี้ได้เลข9อีก เลข9เนี่ยผมว่าน่าจะมาล่างผมว่า9กับ6ก็ตัวเดียวกัน ถ้าเล่นเลข9เราก็ต้องเล่นเลข6ด้วยครับต้องกลับหัวด้วย บางครั้งเลข มันไม่ได้ออกตรงๆครับมันก็บางทีก็ออกกลับหัว 9195 ถ้าจะให้เล่นนะก็จะมี9195 2ตัวล่าง9195ครับ แล้วก็11 1551เพราะว่าข้างล่างนี่หลักหน่วยได้1กับ5ครับ หน่วย2ตัวล่าง แล้วเลขหลัก10ล่างงวดนี้ เป็น903ครับเพราะผมก็แก้ให้แล้วสำหรับศูนย์นี้2ตัวล่าง เพราะว่าหลังๆมานี่เขามาหลักหน่วยไปแล้วครับ นี่ครับหลักหน่วยเริ่มมาจากงวดนี้มาครับ ก็ออกไปที่23 51งวดนี้ได้903ถ้า903ตรงนี้มี9ครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่างวดนี้จะมาหลักหน่วยหรือหลักสิบอีก เพราะว่าเขาเข้าหลักหน่วยมา2งวดติดครับ งวดก่อน51ก็มาอยู่2ตัว5ก็มาหลักสิบ1ก็มาหลักหน่วย งวดนี้ ให้3 4 7ก็ออกไปที่23หลักหน่วยมาอีก งวดถัดมาที่ออก51ให้0 1 4ก็ออก51มาหลักหน่วยอีก งวดนี้ก็ได้903สำหรับ หลักสิบล่าง แต่ตรงนี้มี9ครับ มี1มี9มี8แต่เลข4ตัวนี่มาข้างบน บางครั้งก็มา2ตัวครับบางครั้งก็มาตัวหนึ่ง มาข้างบนด้วย นี่ครับหลายงวดติดแล้วครับ ที่เลขมาแบบนี้ ก็เอาไปพิจารณาดูครับสำหรับ สูตร ร้อยมาลัยแล้วก็เอามาเป็นสูตร4ชนเด่นตรงนี้ ก็ลองไปพิจารณาดูครับใครขอมาผมก็คำนวณให้เสร็จเรียบร้อยครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมครับ ก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับขอบคุณครับ